สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ได้เวลากระจายกระจายข่าวบันเทิงแบบครบคับจอกันแล้ว ช่วงนี้แดดแรงจริงอะไรจริงค่ะ มิ้งก็เลยขอจัดแต่ข่าวคูลๆมาให้ โดยเฉพาะข่าวของพี่ปูประยา ที่ช่วงนี้รักหวานเวอร์
ขึ้นชื่อว่าเป็นสาว healthy เซ็กซี่ทั้งที summer นี้นางเอกสาวปูปรายาสวนดอกไม้รับรองว่ามีอะไรตื่นตาตื่นใจแน่นอน สิ้นเดือนนี้แผงหนังสือเตรียมร้อนฉ่ากับแฟชั่นรับลมร้อนของสาวปูแน่นอน แถมงานนี้หนุ่มโน้ตแฟนหนุ่มไฟเขียวแบบไม่มีห่วงด้วยนะจ๊ะ
สิ้นเดือนนี้ก็มีออกพอดีกับวันเกิดค่ะปูก็เต็มที่กับมันมากแล้วก็ต้องรอดูค่ะ
สาวปูขึ้นแท่นเซ็กซี่แต่สาวคนนี้ไม่รู้จะเรียกว่าเป็นเซ็กซี่ฝึกหัดได้หรือเปล่าเพราะตั้งแต่ประกาศ status โสดก็ดูเหมือนว่าสาวที่สามีงานเซ็กซี่รุมต่อมมากขึ้นอะถือว่าโสดแล้วทำอะไรก็ได้ป่ะ
ก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะแบบเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะยังเด็กอยู่ เราก็มี limit ในการแบบรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นอีกสาวร่วมช่องปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่มีเรื่องกวนใจมาให้ตอบอีกแล้วเมื่อชาวโซเชียลตั้งข้อสงสัยนำรูปสาวเจ้าที่ใส่ชุดเดียวเป๊ะเป๊ะกับพญาตัวแม่อัมพัชราภามาเปรียบเทียบกันจะจะแบบชุดต่อชุดแถมยังเมาเรื่องความสวยมาให้พารานอยอีกด้วยอ่ะปุ๊กลุกเห็นแบบนี้แล้วว่าไงอ่ะ
เป็นชุดพี่อ้ำที่อ้ำให้มาใส่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น้อยหรอกค่ะ
หวนกลับมาร่วมงานกับบ้านเก่า RS อีกครั้งในรอบเกือบ10 ปีเลยล่ะค่ะนักร้องกระดูกเหล็กเจมส์เรืองศักดิ์เลยขอชิมลางพิธีกรครั้งแรกแถมเฮียหอเนี่ยสนับสนุนเต็มที่แต่ไม่กลับบ้านเก่าทั้งทีเนี่ยจะได้เห็นหนุ่มเจมส์จับไมค์ร้องเพลงอีกไหมอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะยังไม่แน่ถามว่าคิดถึงวงการเพลงไหมคิดถึงนะครับยังคิดถึงเวทีคอนเสิร์ตยังคิดถึง การจับไมค์อยู่ก็ไม่แน่ฮะ
หนุ่มเจมส์ไม่มีปัญหาลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยามเนี่ยเจอปัญหาเต็มๆค่ะเพราะล่าสุดเจ้าตัวดันถอยรถชนรั้วบ้านตัวเองแบบเต็มๆ
รั้วพังยับเลยค่ะ ก่อนมางานนี่แหละ คือทุกครั้งเนี่ยจะมีคนเปิดประตูให้ แต่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคนเดียว ก็ไม่ได้เปิดประตูไปเลยก็ถอยหลังเต็มที่มากค่ะ แล้วก็ชนจนแบบประตูแบบบิดเป็นเลข8รั้วใหญ่ๆเลยนะคะรั้วบ้านแบบใหญ่มากๆพี่หนูโดนคุณพ่อด่ายับเลยค่ะ
ส่วนนักร้องสาวร่วมค่ายมดณปภัสก็ happy ที่หลายคนเนี่ยชมว่าเซ็กซี่คุณแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยัง happy อยู่อีกไหมเพราะโดนเมาส์ไปเต็มๆว่าแย่งหมอเสมาจากนักแสดงสาววิกหมอชิดอุ๊ย
จริงๆ อันนี้มดก็ตอบไปหลายครั้งแล้วเนาะว่าจริงๆเนี่ยความสัมพันธ์ของมดกับหมอเสเนี่ยจริงๆก็เป็นแค่คนไข้กับคุณหมอคนนึงนั่นแหละค่ะที่ว่าเราก็ไปคลินิกเขาไปทำสวยไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปดูแลผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปคนเดียวก็มีคุณแม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่หนุ่มไทม์ไทยเนี่ยไม่มีกักเลย ยอมรับแบบแมนๆว่ากำลังจีบสาวโฟสกลรัตน์อยู่จ้า
ก็ พูดไงดี คือตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่แหละพี่ แต่ว่าแบบสนิทกันมากอะไรเงี้ย ใช่ ก็มีหยอกกันมาหยอกกันมาไงฮะแต่ว่าผมแบบเวลาหยอกกันในอินสตาแกรมแต่ว่าเวลาเจอตัวจริงก็แบบไม่ได้กล้าคุยอะไรขนาดนั้นนะครับผม ใช่ก็ยังแบบเห็นว่ายังพี่น้องกันอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็พี่ก็น่ารักดี
ไทม์ไทยขอเวลาอีกนิดนึง แต่คู่นี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะแต่งงานกันมี baby เรียบร้อยแล้ว ชีวิตเนี่ย happy มาก แต่ที่ทำเอาตกใจก็จู่ๆมีข่าวว่าพี่หนุ่มกรรชัยมีอาการเลือดออกทวารซะอย่างนั้นนะโอ้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะคือมันเป็นแค่คำพูดกันเล่นโอ้โหยืนจนกระทั่งแบบเลือดออกตูดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้น ก็คงไปพูดกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบยืนนานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นนะครับ คือแซวๆกันเล่นๆว่าเรายืนนานจนกระทั่งบอกโอ้โหยืนนานจนเลือดออกก้นเลยเนอะอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากมีคดีความยืดเยื้อกันมานาน กรณีที่หนิงปณิตาเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาววรพันธ์หรือไฮโซน้ำหวาน และนางอัมไพพันธ์มารดา ในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา วันนี้ทางฝั่งสาวหนิงในฐานะโจทก์ได้ส่งผู้ช่วยทนายความมาฟังคำตัดสินจากศาล ในที่สุดแล้วศาลก็มีคำตัดสินให้จำเลยทั้งคู่จำคุก 1 ปี 6 เดือน ปรับ 75,000 บาท แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญา 2 ปี ซึ่งทางไฮโซน้ำหวานและแม่เตรียมขอยื่นอุทธรณ์อีกครั้ง โดยยังไม่ขอให้รายละเอียดใดๆ ก็แหมเดี๋ยวนี้นางร้ายบ้านเราแต่ละคนก็แซ่บและเซ็กซี่กันเวอร์ทั้งนั้น ถ้าได้สลัดผ้าใส่บิกินี่ รับรองหนุ่มๆเหมายกแผงชัวร์แถมร้อนๆฮอตๆแบบนี้ ขอจัดธีมดาวกระจายโพลให้ฮอตเพิ่มคูณ 2 กับธีมซัมเมอร์นี้อยากเห็นนางร้ายสุดแซ่บคนไหนใส่บิกินี่ท้าแดดโหวตใครเลือกใครก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆได้ที่ IG Polyplus จัดให้ผลคะแนนโหวตที่มากที่สุดและเหตุผลโดนใจ ก็เตรียมรอรับของรางวัลสุดพิเศษกันไปได้เลยค่ะ
ดูข่าวให้เย็นใจกันแล้ว ช่วงหน้าจะมีอะไรเด็ดๆบ้าง ต้องใจเย็นนิดนึงนะ
ค่ะ ตอนนี้ก็พี่มาร์ทพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ
เราอาจจะจบช้าคนอื่น แต่เกรดเรายังไปได้ด้วยดี
กลับมาก็ไปอัปเดตข่าวของพี่ท็อปดารณีนุชกันเลยค่ะ
หลังออกมาเปิดใจว่าได้หย่าขาดกับสามีไปเมื่อ 2 ปีก่อน ล่าสุดนักแสดงสาวรุ่นใหญ่พี่ท็อปดารณีนุชก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกจับตามองว่าจะครองตัวโสด หรือว่าจะมีคนรักใหม่หรือเปล่าอะพอดาวกระจายได้เจอพี่ท็อปที่มาอัดรายการทอล์กทะลุดาว ก็เลยขอถามแบบตรงๆถึงเรื่องนี้ซะเลย
จริงอาจจะไม่ได้ต้องการคู่ที่เป็นแบบสามีภรรยาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพื่อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อยู่ดีๆก็งานเข้าซะอย่างนั้นสำหรับนางเอกวัยใสปันปันสุทัศตาว่าเจ้าตัวไปกดไลค์เพจแอนตี้สาวทับทิมวีอาโซซึ่งสาวปันปันก็ยอมรับว่าจริงแต่ไม่มีอะไรแค่มือไปกดโดนเฉยๆแต่ที่มีอะไรให้ชื่นใจเนี่ยคงจะเป็นอาการป่วยของแฟนหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิที่หลังจากผ่าไส้ติ่งไปตอนนี้ก็ดีวันดีคืนเชียวละค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็พี่มาร์ทพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ รอแผลสมานค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือรอแผลมันติดกันเต็มร้อยค่ะ คือตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นิดนึงอะไรก็ยังแบบเจ็บอยู่ค่ะ
ด้านหนุ่มต่อธนภพงานนี้ขอยืนยันอีกรอบว่าผมน่ะไม่ใช่คนในคลิปโป๊แต่อย่างใดส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยหนุ่มต่อก็เผยว่าดูท่าคงจะไม่จบพร้อมเพื่อนๆซะแล้ว
เราอาจจะจบช้าคนอื่นแต่เกรดเรายังไปได้ด้วยดียังเกรดสวยอยู่อะไรแล้วมันก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
ถึงจะลูกสามแล้ว แต่ว่าพระเอกนักซิ่งพีททองเจือยังคงหล่อเฟี้ยวทะลุเมฆอยู่เลยค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆมาเนี้ยเจ้าตัวไม่ค่อยรับงานละครให้แฟนๆได้ชมกันเท่าไหร่นัก แต่ก็มักจะเป็นที่คิดถึงและก็ถูกถามถึงเรื่องงานแสดงอยู่ตลอดเลยนะคะพี่พีท
จริงๆช่วงนี้ก็มี ปีที่แล้วเล่นไปเรื่องหนึ่งนะฮะ ดงดอกงิ้วปีนี้ก็กำลังถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่เรื่องผู้หญิงนอกทำเนียบแต่ว่ารอเวลาที่จะมาลงโพลิพัสอยู่เหมือนกัน <laughs> ต้องฝากพี่นิดด้วยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของบทที่มันยังไม่ลงตัวมากกว่าเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วที่บอสเลือกบทไว้ให้ในเป็นคนใหญ่ในเธอกับเขาเนี่ยมันโดนจริงๆนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ผมรู้ว่ามันอาจจะยังมีบทที่ยังไม่ใช่มากกว่า
เอาแม่เจ้า อลังการงานสร้างสุดๆ กับครั้งแรกในประวัติศาสตร์เทศกาลดนตรีประเทศไทย มายามิวสิกเฟสติวัลจินตนาการแห่งเสียง อารยะแห่งศิลป์กับความมันสุดขั้ว เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาณลานอเนกประสงค์กรมทหารราบที่ 11 บางเขน บนโครงสร้างเวทีพญานาคศิลปะไทยนับพันปี สูงกว่า 20 เมตร ยิ่งใหญ่ระดับ World Class ที่มาผสมผสานกับเสียงดนตรี EDM กับเทคนิคพิเศษสุดอลังการจากดีเจระดับโลกอย่างสตีฟแองเจโร มาคัชชู ไวส์โทน คาสเซตและดัฟส์พร้อมด้วยทัพดีเจชั้นนำชาวไทย
ใครที่ยังไม่จุใจ ช่วงหน้ามิ้งจัดมาให้ใหม่ พูดเลยค่ะว่าคับจอแน่ แต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนะ
อยากบอกว่า love เลย love มัน love เลย
มีข่าวแว่วมาค่ะ ว่าสาวตันกัญญาเรื่องเยอะในกองละคร จริงปะคะ
เป็นนางเอกนางร้ายวิกหมอชิตที่หายหน้าไปนาน แต่พอมาเจอกันอีกทีสาวตันกัญญา ก็มาลงจอให้กับบริษัทเซนเอนเตอร์เทนเมนต์กับละครแนวแอคชั่นดราม่าเรื่อง รหัสปริศนาโค้ดฮันเตอร์ เอ๊ะ หรือข่าวเมาที่ว่าทำตัวเยอะสิ่ง จนทีมงานยี้งานก็เลยหดจะจริงเนี่ย
เรื่องเยอะตันก็ไม่ค่อยเยอะนะ ใครที่ทำงานกับอาหลองได้นี่คือแบบว่า <laughs> ไม่เยอะนะ <laughs> พอเยอะไม่ได้
ด้านหนุ่มโย่งอนุสรณ์ที่รับบทพระเอกของเรื่องก็มีภรรยาคู่ใจอย่างสาวก้อยวลัยลักษณ์มาให้กำลังใจชนิดไม่ห่างกาย ถ้าห่างกลัวคุณสามีจะเจอบทเลิฟซีนดุเดือดเหมือนในละครเคหาดดาวกับสาวยิปซีจนถูกเมาส์สนั่นว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่าคะก้อย
ไม่อะจริงๆวันนั้นเราก็อยู่ด้วยกันค่ะ ก็พยายามบอกทั้งคู่ว่าเอาเต็มที่นะ ขอให้มันดูดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยขอให้มันออกมาดีที่สุด เพราะว่าเราเชื่อว่าคนดูเองก็อยากมีความสุขเหมือนกันนะคะ
ด้านผู้จัดไฮโซสาวคุณดาวพอฤทัยก็หันมาเอาดีทำละครเวทีเปิดตัวด้วยภาพยนตร์สุดคลาสสิกในตำนาน The Sound of Music ที่จะสร้างเป็นละครเวทีในเวอร์ชันไทยมนรักเพลงสวรรค์กำกับการแสดงโดยป้าแจ๋วยุทธนาและนำแสดงโดยหนุ่มชายชาตโยดมซึ่งมีพิธีบวงสรวงกันไปเมื่อเช้าวานนี้
เราคงเน้นเรื่องของฝีมือการแสดงแล้วก็เสียงร้องเป็นส่วนสำคัญ ต้องร้องดี ต้องร้องเพราะละครเรื่องนี้ถึงจะน่าดู
ด้านนางเอกของเรื่องอย่างสาวฟางธนันทรแห่งวงเฟฟางแก้วยังไม่ทันได้เริ่มแสดงจริงก็เจอกระแสบทไม่เหมาะสมเพราะเจ้าตัวดูเด็กเกินไปซะแล้ว เจอแบบนี้สาวฟางมีหวั่นๆบ้างไหมอะคะ
ไม่หวั่นนะคะ ที่จริงในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยจูเลียนดูอาจจะอายุเกิน <laughs> ในบทเพราะทำให้คนติดภาพว่าเฮ้ยมันต้องโตมากหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเพิ่ง20 ต้นๆ
เรื่องความฮาเนี่ยก็ต้องยกให้พี่วีวีรภาพเขาเลยค่ะ อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้มาดูความน่ารักของพระเอกคาสโนวาตัวพ่อวีวีรภาพที่ช่วงหนึ่งในตอนเข้าฉากละครบ้านศิลาแดงอย่างขมักเขม้นแต่พอหนุ่มวีหันมาเห็นกล้องดาวกระจายปุ๊บก็ขอขายของปล่อยมุกน่ารักของตัวเองมาให้ได้อมยิ้มกันแบบนี้
ทานน้ำทานข้าวอะไรกันครับ เรียบร้อยแล้วไป ทุกคนทานข้าวแล้ว
อยากบอกว่า love เลย love มัน love เลยลุกแล้วก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป love love you baby
สำหรับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Now Sis เครื่องประดับจาก Miss Pretty และพรุ่งนี้กลับมาดูข่าวบันเทิงน่ารักน่ารักที่ดาวกระจายกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ